สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับน้าอ้น AON หรือว่าน้าอ้นสายวิ่งฟิชชิ่งนะครับ กับนะครับตกปลากดด้วยชะโดหมัก EP 1นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอน เคล็ดลับวิธีนะครับในการหมักเนื้อชะโดนะครับ เพื่อตกปลากดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชะโดนะครับ เนื้อชะโดที่เราหั่นเป็นชิ้นแล้วครับ หั่นเป็นชิ้นแล้วครับ ก็นะครับเทคนิคก็คือต้องเอาหนังออกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเกี่ยวเบ็ดไม่ได้นะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นตามที่ต้องการเลยนะครับ ก็จะมีเนื้อชะโด1แล้วก็เลือดนะครับ เป็นเลือดงัวก็ได้ เลือดหมูก็ได้นะครับ แล้วก็ ไข่นะครับ จะไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้นะครับ แล้วก็ซอสหอยครับ ซอสหอยยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ซอสหอยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ น้ำปลา เดี๋ยว เรามาหมักกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาก่อนนะครับ ใส่น้ำปลาก็พอประมาณนะครับ ใส่ให้เนื้อปลามันแข็งนะครับ ก็ใส่พอประมาณนะครับ ใส่น้ำปลาพอประมาณตากล้องเข้ามาใกล้ๆครับ ครับ แล้วก็คลุกนะครับท่านผู้ชม ครับตากล้องสองหม้อนะครับ แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนะครับ ซอสหอยก็เหยาะพอประมาณนะครับ ซอสหอยใส่เพื่อให้เหยื่อ มันลื่นนะครับ ครับใส่ซอสหอยนะครับ แล้วก็ คลุกให้เข้ากันนะครับ โคเลโคเลให้เข้ากัน นะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับนานานะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับนานา นักตกปลากดนะครับ มือใหม่นะครับ ส่วนท่านใดที่ชำนาญแล้วก็ เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ให้มันเข้ากันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไป นะครับเราจะใส่ไข่นะครับ วันนี้ใส่ไข่2 ฟองพอครับ ไข่ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ไข่ไก่นะครับ ไข่เป็ดก็ใส่ได้นะครับ วันนี้ใส่ไข่ไม่มากครับ ใส่2 ฟองนะครับ แล้วก็ตีไข่ให้แตกนะครับ ตีไข่ให้แตกครับท่านผู้ชม ตีไข่ให้แตกนะครับนานะครับ ขอเน้นย้ำนะครับ ขอเน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อ นานะนักตกปลามือใหม่นะครับตกปลากดมือใหม่นะครับส่วนนานะที่ชำนาญแล้วนะครับก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางเหยื่อดีมีชัยไปเกินครึ่งนะครับ นะครับ คนให้เข้ากันแล้วนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวโน้นจะตามด้วยเลือดนะครับ อันนี้โน้นใช้เลือดงัวนะครับเลือดงัว ใส่ไม่เยอะนะครับใส่ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้เทลงไปครับตากล้องครับ เทเลือดลงไปครับ ก็ตามความเหมาะสมนะครับสำหรับเลือดนะครับ หมักให้เข้ากันครับคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ประมาณนี้เลยครับ แต่ ลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ ลืมกะทิผงนะครับเดี๋ยว โน้นไปเอากะทิผงก่อนนะครับ ลืม ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ กะทิผงสำเร็จรูปนะครับ ยี่ห้ออะไร <laughs> ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับตามที่นานาหาได้นะครับวันนี้โน้นได้ยี่ห้อนี้นะครับเดี๋ยวจะเอามาใส่นะครับ เรามาตัด เทใส่เลยครับตากล้องครับตากล้อง ก็เทใส่พอประมาณนะครับเดี๋ยวโน้นจะใส่ประมาณ1ซองนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับนานานะครับ แล้วแต่นานาจะใส่เลยนะครับแล้วก็คนนะครับคนให้ทั่ว นะครับ
หมักเสร็จแล้วก็เอาไปทอดกิน
นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ภาชนะที่เราเตรียมมานะครับ วันนี้น้องใช้เป็นโหลพลาสติกนะครับ2โหลนะครับ เพราะว่า เนื้อปลาค่อนข้างที่จะเยอะครับปลาชะโดตัวละประมาณ3 กิโล2ตัวนะครับ เราจะมาตัก ใส่โหลกันครับ ใส่โหลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ก็ คน เนื้อปลาให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ แล้วเราก็ทำการปิดฝานะครับท่านผู้ชม ทำการปิดฝานะครับ หมักไว้ในที่อุณหภูมิปกติ เวลา ประมาณ 1-2 วันครับ หลังจากนั้นให้เราแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ปลามันเละนะครับ ครับ EP ต่อไปเดี๋ยวน้าอ้นจะพา ลงหมายนะครับ EP นี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับยังไงก็ก่อนจากกันก็ฝากนะครับน้าๆกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าอ้น AON หรือน้าอ้นสายวิ่งฟิชชิ่งครับครับ วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมน้าๆนะครับ นักตกปลากดมือใหม่ไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ